โอ้มันเป็นกล้องประจำเหรอ เราจองไว้แล้วนะจ๊ะครึ่งกิโลหมูแผ่นทอด ผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งไปละ คุณอดิเทพนั่งรอหมูทอด หมูแผ่นทอด
พูดขึ้นแล้ว
เอาขึ้นแล้วเดี๋ยว นี่ไง
แป๊บนึงนะคะลูกค้า ที่มันยังร้อนอยู่ค่ะสั่งไว้ได้จ้ะต้องรอให้มันเย็นค่อยกรอกได้นะคะ
พี่จองไว้แล้วพี่รออยู่พี่รอได้ของอร่อยพี่รอได้
จ้าได้ค่ะพี่น่ารักมากเลย จ้า
นี่หมูแผ่นทอดพี่ยาอร่อยอร่อย
ถุงหนึ่งจ้า พี่ตุ๊กตาจ้า
พี่รอได้พี่ลงชื่อไว้แล้ว
จ้า
พี่น้อยอะนะ
อดมาคุมกำเนิดพี่ก็เลยไม่ได้เกิดแป๊บนึง ต้องได้หยุดชะงัก
อร่อยมาก
แผ่นพี่ยาจ้า เดี๋ยวเราไปก่อนหนูอยู่ข้างหนู นู่นค่ะพี่ นี่ ได้ค่ะพี่เนี่ยทอดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะ